ถามตอบเวชกรรมไทย ประวัติการแพทย์แผนไทย หนึ่ง ประวัติการแพทย์แผนไทยนั้นเริ่มบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อใด ตอบ ในสมัยพุทธกาล สอง พระเจ้าพิมพิสารประชวรเป็นโรคริดสีดวงทวาร คือโรคอะไร ตอบ โรคพระพคันธละ สาม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลโดยการสร้างสถานพยาบาลเรียกว่าอะไร ตอบ อโรคยาศาลา สี่ ผู้ทำหน้าที่รักษาพยาบาลในอโรคยาศาลาได้แก่ผู้ใด มีกี่คน ตอบ ได้แก่ หมอ พยาบาล เภสัช รวม เก้าสิบสอง คน ห้า มีการค้นพบหินบดยาในสมัยใด ตอบ สมัยทวาราวดี หก จากศิลาจารึกของใครทำให้ได้ทราบว่าทรงสร้างสวนสมุนไพรขนาดใหญ่บนเขาหลวงหรือเขาสัพยา ตอบ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เจ็ด ในสมัยใดมีความเชื่อว่าชีวิตหรือร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ ตอบ สมัยอยุธยา แปด ในสมัยใดการแพทย์แผนไทยรุ่งเรืองมากโดยเฉพาะการนวด ตอบ สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เก้า ใครคือผู้ปฏิสังขรณ์วัดโพขึ้นเป็นพระอารามหลวงในสมัยใด ตอบ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ สิบ วัดโพเป็นพระอารามหลวงมีชื่อว่าอะไร ตอบ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สิบเอ็ด รัชกาลที่หนึ่ง มีการจัดตั้งกรมหมอคล้ายในสมัยอยุธยา เรียกหมอว่าอะไร ตอบ ผู้ที่รักษาราชการเรียกว่าหมอหลวง ส่วนหมอที่รักษาประชาชนทั่วไปเรียกว่าหมอราษฎรหรือหมอเชลยศักดิ์ สิบสอง มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ตรากฎหมายชื่อว่ากฎหมายพนักงานพระโอสถถวาย ในสมัยใด ตอบ รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สิบสาม รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งวิทยาลัยแพทย์ไทยแห่งแรกคือ ตอบ วิทยาลัยแพทย์แผนโบราณวัดโพ สิบสี่ รัชสมัยนี้มีการนำแพทย์แผนตะวันตกเข้ามาเผยแพร่ เช่น การปลูกฝีไข้ทรพิษ การใช้ยาเม็ดควินิน คือสมัยใด ตอบ รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สิบห้า มีการนำแพทย์แผนตะวันตกมาใช้มากขึ้น เช่น การสูติกรรมสมัยใหม่ คือสมัยใด ตอบ รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิบหก ศิริราชพยาบาลจัดตั้งขึ้นในสมัยใด ตอบ รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สิบเจ็ด มีการพิมพ์ตำราสำหรับใช้ในโรงเรียนแพทย์เป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ชื่อตำราอะไร ตอบ ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์เล่ม หนึ่งถึงสี่ สิบแปด ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับหลวง สองเล่ม และตำราแพทยศาสตร์สังเขปเวชศึกษา สามเล่ม ซึ่งยังเป็นคัมภีร์แพทย์มาจนทุกวันนี้ พิมพ์ขึ้นโดยผู้ใด ตอบ พระยาพิษณุประสาทเวช สิบเก้า มีการยกเลิกวิชาการแพทย์แผนไทย และมีประกาศใช้พระราชบัญญัติการแพทย์เพื่อควบคุมการประกอบโรคศิลปะในสมัยใด ตอบ รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบ ตรากฎหมายแบ่งการประกอบโรคศิลปะเป็นแผนปัจจุบันและแผนโบราณในสมัยใด ตอบ รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว